พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าเป็นสามัญญานามที่ใช้เรียกพระบรมศาสดาของศาสนาพุทธ พระพุทธศาสดาทางฝ่ายเถรวาทและมหายานต่างนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นศาสดาของตนเหมือนกัน แต่รายละเอียดเปลี่ยนย่อยต่างกัน ฝ่ายเถรวาทให้ความสำคัญกับพระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันคือพระพุทธโคตมะพุทธเจ้า ซึ่งชื่อว่าเป็นพระองค์ที่สีในภัททกัปนี้และมีกล่าวถึงพระพุทธเจ้าในอดีตในอนาคตบางแต่ไม่ให้ความสำคัญเท่าฝ่ายมหายานนับถือพระพุทธเจ้าของฝ่ายเถรวาททั้งหมดและชื่อว่านอกจากพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ที่ระบุในพระพุทธวงศ์ของพระไตรปิฎกภาษาบาลีแล้วอย่างนี้พระพุทธเจ้าอีกมากมายเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากตำนานของเถรวาทผู้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ก่อนพื้นบารมีเติมแล้วจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีลักษณะพิเศษตรงกันคือเป็นมนุษย์เพศชายเกิดในวรรณกษัตริย์หรือวรรณพราหมณ์พระวรกายสมบูรณ์ด้วยมหาปุริสลักษณะก่อนออกภิเษกสมรสมีพระโอรสพระองค์หนึ่งหลังจากตรงทบเท้าถูกทำให้ตัดสินใจออกผนวดวันออกผนวดจะตรงกับวันเพ็ญคือวิสาขะคัมภีร์พุทธศาสดาทางนิกายเถรวาทและนิกายมหายานนับถือตรงกันว่าพระโคตมะพุทธเจ้าประสูติหกร้อยยี่สิบสามก่อนคริสต์ศักราชพระองค์ทรงดำรงพระชนมชีพอยู่ระหว่างแปดสิบปีก่อนพุทธศักราชจนถึงเริ่มพุทธศักราชซึ่งเป็นวันปรินิพพานตรงกับห้าร้อยสี่สิบสามปีก่อนคริสตกาลตามตำราไทยเชิงอ้างปฏิทินสุริยคติไทยและปฏิทินจันทรคติไทยและตรงกับสี่ร้อยแปดสิบสามปีก่อนคริสตกาลตามปฏิทินสากล